ຄືບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ເຮົາໃຊ້ດີໆຢູ່ນະ ຖ້າເຮົາຊິໂທອອກເຮົາກໍຕ້ອງຕື່ມເງິນນະ ແລ້ວກໍຖ້າເຮົາຊິຫຼິ້ນອິນເຕີເນັດເຮົາກໍຕ້ອງຕື່ມເງິນ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງມາເສຍອີກ ໄລ່ສະເລ່ຍວ່າປີໜຶ່ງເກືອບແສນເນາະ ເກົ້າສິບຫົກພັນ
ลาวจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าบริษัทมือถือทุกเครือข่ายในสปป.ลาว หักค่าบริการเบอร์ละ สามพัน กีบต่อคนต่อเดือน เกิดอะไรขึ้นนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา ห้าโมงแลงทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเลื่อนไปทางใดก็เจอตั้งแต่ข่าวแบบนี้ครับพี่น้องทั้ง TikTok Facebook หรือสื่อทีวีลาวนะครับอ่าเลื่อนไปก็เจอแต่คนลาวนี่เฮ็ดคลิปวิดีโอออกมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเดือดร้อนอ่าบ่พอใจนะครับ เนื่องจากว่ามีตั้งแต่ต้นเดือนเนาะข่าวนี้ก็คือว่าอ่าทางอ่าศูนย์โทรศัพท์มือถือในสปป.ลาวเกือบทุกเครือข่ายนะครับอ่ามีการแจ้งเตือนลูกค้าคนลาวทุกคนว่าใครที่ใช้นะครับเบอร์ลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนลาวก็แล้วแต่นะครับใครที่ใช้เบอร์ลาวในประเทศลาวทุกวันนี้ทุกเครือข่ายนะครับจะถูกตัด สามพัน จะถูกหักเงินเสียค่าใช้เบอร์ลาวนะครับเบอร์ละ สามพัน ต่อเดือนทุกคนนะครับอ่าทีนี้ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดเอาเงินนะครับทั้งๆที่ว่าอ่าอ่าเงินเนี่ยเบอร์ก็ซื้อเองทำไมจะจะต้องมาเสียค่าเบอร์ละ สามพัน นะครับอันนี้คือสาเหตุมันก็เลยทำให้คนลาวนี่ไม่พอใจนะฮะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปนี่ครับพี่น้องอ่าคนลาวที่แสดงความคิดเห็นอายกตัวอย่างในคลิปนี้อ่าพี่น้องฟังถ้าเข้าใจไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับอ่าว่าปัญหามันคืออะไรนะฮะ
ຄືບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ເຮົາໃຊ້ດີໆຢູ່ນະ ຖ້າເຮົາຊິໂທອອກເຮົາກໍຕ້ອງຕື່ມເງິນນະ ແລ້ວກໍຖ້າເຮົາຊິຫຼິ້ນອິນເຕີເນັດເຮົາກໍຕ້ອງຕື່ມເງິນ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງມາເສຍອີກ รายเฉลี่ยว่าปีหนึ่งเกือบแสนเนาะ เก้าสิบหกพัน อันนี้คือข้อยเองก็บ่เข้าใจ ที่ว่า ข้าน้อยปึกเนาะ ก็ก็แม่นน่ะถ้าปึกก็แม่น คือบ่เข้าใจ อ่านข่าวแต่เช้าเนี่ยเนาะว่า ทาง โทรคมนาคมเนาะ กับ กระทรวงเทคโนโลยีเนาะจะมีการหักค่า ความปลอดภัย แล้วก็ค่าบริการของ เอฟ ที ที เอช อินเทอร์เน็ตเนาะ และเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่ง แปดพัน คือนี่ข้อยก็บ่เข้าใจกันว่าเฮาใช้มาแต่ละเดือนนี่มันบ่มีความปลอดภัยบ่ ใช้มาซุซุมื้อนี่มันบ่มีความปลอดภัยบ่แล้วก็มัน มันจะบ่มีความปลอดภัยด้านใด ที่ว่าเฮาใช้ไปแล้วยังมาเก็บเงินนำเฮาอีกอันนี้คือรู้สึกว่า เฮาถูกเอาเปรียบเนาะ อันนี้สำหรับความคิดส่วนตัวของข้าพเจ้าเนาะ แล้วก็ เพิ่นว่าเก็บจุดประสงค์นี่เก็บไปเพื่อซั่น ตามอ่านเบิ่งนี่เพิ่นว่าเก็บไปเพื่อขยายพื้นฐานโครงล่าง ให้ไปฮอดไปทั่วถึงเขตห่างไกลสอกหลีก เนาะ อันนี้ก็เออภาคจังหนึ่งก็แม่นมีเหตุผลแต่ว่า อันนั้นมันเป็นกิจการของท่านเนาะท่านสิขยายไปฮอดไสก็มันเป็นกิจการของท่านเนาะเวลาท่านขยายไปอย่างเช่นว่าข้าพเจ้าอยู่เทิงภูเนาะถ้าขยายไปเวลาเฮาสิโทรนี่เฮาก็ต้องได้เติมเงินใส่คือเก่า สิเล่นอินเทอร์เน็ตนี่ก็ต้องได้เติมเงินใส่ สิโทรหาหมู่หาคู่ก็ซื้อบัตรมาเติมใส่ซิมเฮาคือเก่าโทรหาอะโหลเสี่ยวมากินเบียร์เด้อมื้อนี้บุญบ้านข้อยเด้อเฮาก็เสียเงินคือเก่าบ่แม่นว่าสิโทรฟรีเนาะอันนี้ก็ยังว่า อ่ามา มาเอานำเฮาอีกเนาะ เอิ้นว่า คือเฮาบ่เข้าใจกันคือเฮารู้สึกว่าเฮาใช้เฮาก็เสียเงินอยู่เนาะอันนี้มันเป็นกิจการของท่านนะเนาะอย่างเช่นว่าท่านสิขยายเครือข่ายไปฮอดไสก็อย่า แต่ว่าเฮาใช้เฮาก็เสียเงินเติมบัตรเฮาก็เสียเงินซื้อซิมมันก็ซื้อ หรืออินเทอร์เน็ตเฮาก็เติมเติมอินเทอร์เน็ตใส่อีกยังมาเก็บนำเฮาอีกเนาะ แล้วก็เพิ่นว่า ค่าบริการค่าค่ารักษาความปลอดภัยของเบอร์เนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์นี่ เดือนหนึ่งนี่หักเอาอยู่ สามพันกีบแล้วก็ ค่า รักษาความปลอดภัยของ เอฟ ที ที เอช หรือว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละเนาะประมาณนั้นแหละ ห้าพันกีบ รวมรวมกันแล้วก็จะถึกอยู่ แปดพัน แปดพันกีบต่อเดือน ที่ว่าเฮาเวลาเฮาโทรนี่เฮาก็ต้องเติมเงินใช้แล้ว หรืออินเทอร์เน็ตเฮาก็ต้องได้เติมเงินใช้แล้ว แต่ว่ายังไปเสียอีก แปดพันกีบในในในแต่ละเดือน ຖ້າຕໍ່ຊິມໜຶ່ງນະ ຕໍ່ຊິມໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຊິມໜຶ່ງແປດພັນກີບຕໍ່ເດືອນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍປີໜຶ່ງມາໄລ່ຄູນເບິ່ງຄູນຫານເບິ່ງເນາະ ຖືກຢູ່ເກົ້າສິບຫົກພັນ ອັນນີ້ຄືຄືຮູ້ສຶກວ່າເຮົາເຮົາຖືກເອົາປຽບເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນເຈົ້າກິດຈະການຫຍັງຕ່າງໆ ເຮົາເປັນຜູ້ໃຊ້ຢູ່ແລ້ວເນາະ ກໍເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄົນໃດທີ່ເຂົ້າໃຈຊ່ວຍອະທິບາຍແດ່ເດີ້ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເວົ້າເນາະ ເພື່ອຢາກເຂົ້າໃຈເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຕື່ນນອນມາໜ້າບໍ່ທັນລ້າງ ສະກໍມາອ່ານຂ່າວ ກໍເລີຍມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງເນາະ
นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้คือปัญหาที่คนลาวออกมาวิจารณ์กันเยอะมากนะฮะเหตุผลเนี่ยฟังง่ายๆนะครับ เหมือนเหตุผลที่ทางศูนย์มือถือนะครับ ทุกเครือข่ายในลาวเขาจะบอกว่าการที่หัก สามพัน กีบต่อคนต่อเดือนเนี่ยเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับอ่าเบอร์ของลูกค้านะครับ แล้วก็จำนวนเงิน สามพัน บาทต่อเบอร์นี่โอ้ สามพัน กีบต่อเบอร์นี่เพื่อขยายเครือข่าย อันนี้คือแปลเป็นภาษาไทยนะครับอ่าให้กับอ่าเพื่ออยากให้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือนี่มันครอบคลุมนะครับครอบคลุมไปทุกจังหวัดของประเทศลาว แถวบ้านนอกชนบทที่ยังเข้าไม่ถึงมือถือนะครับ อันนี้คือเหตุผล ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้คือสังคมก็เลยวิจารณ์ว่านะครับว่าเออการที่จะขยายเครือข่ายไปในเขตชนบทของลาวให้ทั่วถึงเนี่ยมันใช่หน้าที่ของประชาชนจะต้องเสียเงินไหมนะครับ แล้วเรื่องการรักษาความปลอดภัยให้กับเบอร์มือถือลูกค้านี่นะครับ มันใช่หน้าที่ของประชาชนลูกค้าจะต้องเสียเงินด้วยไหมนะครับ หรือว่ามันเป็นหน้าที่ของบริษัท บริษัทจะขยายเครือข่ายไปในเขตไหนของประเทศลาว ในต่างจังหวัดแถวบ้านนอกชนบทอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นคือมันเป็นบริษัทของเครือข่ายมือถือ คุณจะต้องลงทุนเองทำไมจะต้องมาเก็บเงินกับประชาชนนะฮะพี่น้องคิดดูนะครับว่าลาวเนี่ยมีประชากรประมาณหก เจ็ด เออ เจ็ด แปดล้านคนนะครับอ่าเข้าถึงเบอร์เข้าถึงมือถือที่มีมือถือแล้วนะครับอ่าประมาณเกือบสี่ล้านเครื่องนะครับ สามสี่ ล้านเครื่อง คิดดูนะครับว่าเบอร์ละอ่าสี่ล้านเบอร์เอาสี่ล้านเบอร์เบอร์ละ สามพัน กีบต่อเดือน แล้วปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนะครับ คิดดูว่าเงินไม่ใช่น้อยนะครับ เงินเข้าบริษัทเครือข่ายนะครับ อันนี้เหตุเหตุผลที่ยกขึ้นมาอ่าเวลาที่ประชาชนเนี่ยเขาวิจารณ์หนักในไม่ด่าเครือข่ายนะฮะบอกว่าจะเอาไปบำรุงนะครับ จะเอาไปบำรุงเครือข่ายในการใช้บริการคลื่นไม่ดี สัญญาณไม่ดี อินเทอร์เน็ตช้า คือจะเอาเงินของลูกค้านี่แหละครับ ต่อเบอร์นี่แหละ สามพัน กีบเนี่ยเอาไปบำรุงรักษา เอาผม <laughs> แต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือฟังแล้วมันคือต้องยกให้เลยนะว่าเหมือนว่าคนลาวเนี่ยโง่หรือยังไงนะฮะเหตุผลเนี่ยคืออยากให้ประชาชนเข้าใจในในลักษณะแบบนั้น เครือข่ายไม่ดีประชาชนเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินช่วยคุณเนี่ยคุณต้องปรับปรุงตัวเองนะครับทุกเครือข่ายทุกเบอร์ นะครับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหมือนกันประชาชนเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับตามที่คุณโฆษณาเข้าไปบอกว่าเออเติมเข้าไปนี่เอาง่ายคืออ่าห้าหมื่นกีบนะครับหรือประมาณร้อยกว่าบาทนี่เกือบสองร้อยบาทนี่อินเทอร์เน็ตคุณจะได้มีความเร็วเท่านั้นเท่านี้ประชาชนจะต้องได้รับการใช้บริการแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเติมเข้าไปปุ๊บ แล้วบอกว่าเออ เน็ตมันช้าเพราะว่าลูกค้าเติมเงินไม่พออ่าต้องเติมเงินเข้าไปอีกนะครับอ่าแล้วประชาชนเนี่ยคือ มันไม่รู้ว่า คือประชาชนส่วนมากคนในสปปลาวตั้งแต่ที่มีกฎกติกาแบบนี้ออกมาเนี่ย ประชาชนรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ ไม่พอใจ นะครับทั้งแม่ค้าออนไลน์ในสปปลาวทั้งคือทุกทั่วหน้านะครับทั่วประเทศลาวเนี่ย ทุกคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าหักเงินไปเบอร์เบอร์ละ สามพัน กีบเนี่ยกรุณาช่วยทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในลาวเนี่ยมันสื่อสารกันรู้เรื่องบ้าง นะครับเล่น YouTube บางทีเติมเงินปกติทั่วไปบางทีก็ดูได้บางวันก็ดูไม่ได้ นะครับมันมีอะไรที่รบกวนอยู่ตลอดเวลานะครับมันทำให้คนที่ทำออนไลน์หรือประประชาชนทั่วๆไปนะครับที่เคยเติมเงินปกติเขาต้องเพิ่มเงินอีก อ่ามีการจ่ายเพิ่มขึ้น เบอร์ละ สามพัน นะครับ สามสี่ ล้านเบอร์ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนต่อคนต่อเดือนนะครับ คิดดูว่าเงินมหาศาลไหม อ่าไม่รู้ว่ามีกติกาแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะจู่ๆคือทางรัฐบาลไม่รู้ว่ามันเป็น เป็นการเก็บเงินประชาชน หรือมันเป็นของบริษัทนี่ไปมีมีรัฐบาลเข้าไปถือหุ้นด้วยหรือเปล่าหรือเป็นของจีนของเวียดนามเหมือนเดิมนะครับ หรือยังไงนะฮะทีนี้คือคนลาวเคยเคยใช้ปกติทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่มีรายได้อยู่แล้วเนาะรายได้มันก็ต่ำ ถูกต้องไหมครับรายได้ต่ำ ลูกแต่ละคนเนี่ยคืออยากเติมเน็ตอยากเล่นมือถืออ่าคือคนลาวส่วนมากนะเอานี่ผมบอกเลยนะครับว่าส่วนมากเนี่ยบางคนใช้วิธีการเติมเงินขูดขูดขูดเบอร์ใช่ไหมครับไปซื้อบัตรเติมเงินขูดขูดขูดแล้วก็เติมบางทีก็ไปให้ร้านเขาเติมให้ นะครับส่วนมาก คนลาวยังไม่ได้ใช้ Wi-Fi อยู่ในบ้านเพราะเนื่องจากว่าไม่มีรายได้ไงครับไม่มีรายได้น้อยมากนะครับที่จะใช้ Wi-Fi อ่าในบ้าน ส่วนมากมีเงินแล้วเติมมีเงินแล้วเติมแล้วคำนวณมันเกินกับ Wi-Fi ที่เล่นอยู่นะครับอันนี้คือผมแนะนำให้ตั้ง Wi-Fi ดีกว่านะครับเดือนหนึ่งประมาณ สองแสน กีบนะครับหรือเดือนหนึ่งประมาณแล้วแต่โปรนะครับเดือนหนึ่งประมาณอ่าไม่ไม่ถึงแสนก็มีนะครับเดือนหนึ่งแสนห้าอ่าเดือนหนึ่งประมาณ สี่ห้าร้อย บาทเดือนหนึ่งประมาณแปดร้อยบาทนะครับคือเล่นกันให้เต็มที่เลยนะครับดีกว่าดีกว่าจะไปเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมนะครับเงินก็หายไปพอโทรไปศูนย์ศูนย์ก็บอกว่าอ่าลูกค้า เติมเงินเข้ามาแล้วนะครับเติมเน็ตให้แล้วนะครับเน็ตลูกค้าเล่นหมดแล้วลูกค้าทั้งๆที่ยังไม่ได้เล่นเลยก็มีไม่รู้ว่าโกงลูกค้าหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับเอาหลักฐานส่งอีเมลมาเอาส่งไอ้ข้อความมานี่ลูกค้าเล่นไปหมดแล้วทั้งๆที่ยังไม่ได้กดอะไรเลย นะครับมันก็จะมีแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งทำให้ประชาชนคนในลาวเนี่ยคือวิจารณ์กันหนักมากตั้งแต่ที่มีกฎนี้ออกมานะครับนี่แหละครับพี่น้องคือสาเหตุข่าวในสปป.ลาว สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดแชร์กดไลค์มีความคิดเห็นอย่างไรครับพี่น้องไทยลาวในอ่าประเด็นเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับสวัสดีครับสำบายดี